ครับช่างโจ้ครับจาก Ev Bike Chonburi วันนี้พามาดูสามล้อตัวนี้เป็นของ K-LION เนาะตัวนี้จะมอเตอร์ มอเตอร์แปดร้อยวัตต์นะครับดีกว่ายังไงนะครับก็ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้จะสู้แสงได้ดีกว่าเนาะตอนกลางวันก็จะเห็นไมล์ได้ดีกว่า ข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวรุ่นนี้คือสามารถ สามารถเลื่อนเบาะได้ เราเลื่อนเบาะนี่เลื่อนเบาะแบบนี้ได้นะครับก็ เรายกเบาะออกมาทำเป็นที่นั่ง อีกชั้นหนึ่งได้ มีทั้งเบาะตรงนี้เนาะนี่เป็นนิ่มๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ดังนั้นประโยชน์ใช้สอย จะมากกว่านะครับสำหรับ ใคร ที่ อยากใช้สามล้อแล้วก็มีเด็กมีอะไรได้หรือว่าบริเวณนี้ ถ้าเปิดออกมาสามารถเก็บของได้นะจริงๆนี่นี่มันเป็นช่องว่างแบบนี้ สามารถ ใส่ของได้นะครับแล้วก็ยังมีจุดใส่ของอ่ะเดี๋ยวเอากลับคืนเหมือนเดิมก่อน จุดใส่ของจะมีอยู่สามที่เนาะก็คือตะกร้า แล้วก็ตรงที่ช่างบอกเมื่อกี้แล้วก็ ตำแหน่งนี้ ด้านหลังนี่สามารถ ขันเปิดออกมานี่ อันนี้มีกระจกแล้วก็มีตัวชาร์จเนาะแถมไปให้อยู่ในอยู่ในชุดแล้วก็จะมีแผ่นยางแผ่นยาง แผ่นยางรองเหยียบนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น พื้นที่เก็บของได้ไปตลาดไปอะไรสามารถซื้อของมาใส่ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ให้อุปกรณ์ความปลอดภัยมาครบไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้าไฟเลี้ยวลองลองเทสไฟเลี้ยวให้ดูหน่อย เราเดี๋ยวลองจะเปิดไฟเลี้ยวเนาะมีทั้งไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังเนาะนี่ไฟเลี้ยวด้านหลัง เป็นแบบนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีไฟฉุกเฉินเนาะก็จะเป็นไฟเลี้ยวไม่ไม่เหมือนพวกตัวมอไซค์นะครับดูข้างหน้ากัน สำหรับไฟเลี้ยวหน้า เป็น แอล อี ดี สว่างกว่าแน่นอน ตัวนี้ ไฟหน้าเป็นแบบ ไหนลองเปิดไฟหน้าดูนี่สวยด้วยนะตอนกลางคืนก็ตัวนี้ยังมีไฟหรี่เนาะไฟหรี่แล้วก็ไฟหน้าเลย เป็นเขาเรียกว่า daytime daytime ไฟ daytime นี่ ไฟหน้าสว่างนะครับแล้วก็ จะมี safety ก็คือ อ่ามีแตรเนาะมีแตรนี่มีแตรแบบนี้แล้วก็มีล็อกเบรก ล็อกเบรกก็คือเวลาจอดกันรถไหลอะไรพวกนี้สามารถกดล็อก แล้วรถมันจะไม่ไหลแล้วเนาะแล้วถ้าเราปลดล็อกก็จะสามารถขี่ได้เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม มันปุ่มนี้สามารถกดลงไปได้เนาะตอนเรากำเบรกเพื่อเพื่อล็อกเบรกไว้ไม่ให้ไม่ให้รถมันไหลหรือว่าอะไรเงี้ย safety กว่าปลอดภัยกว่ามีทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ ก็แล้วก็มี เบรกเท้าให้ด้วยตัวนี้ สามารถเบรกที่เท้าได้ถ้าใครไม่ชอบไม่ไม่อยากเบรกตรงมือเนาะแล้วก็ ไม่ แบตเตอรี่ตัวนี้สี่สิบแปดโวลต์นะก็จะชาร์จได้แล้วก็ไฟท้าย มีไฟท้ายแบบนี้ด้วย นี่
มีเกียร์
สามารถปรับเกียร์ได้นะเกียร์มีสามเกียร์นะครับ หนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็ แล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ด้วยนะตัวนี้ไม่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 ต้อง ไม่ต้องลงมาเข็นนะตัวนี้สามารถ ถอยได้ D D คือเดินหน้าเนาะส่วน R คือถอยหลังอ่า นี่ก็จะถอยหลังนะครับ นี่ปรับไปเดินหน้าปกติอ่ามีเกียร์สามเกียร์นะครับ